ตอนนี้ก็อยู่ฝั่งปากช่องนะครับ มาซื้อพุทราให้แม่บ้าน เนี่ยครับ จะโดนปล้นกลางทางไหม ถ้าลิงมาปล้นนี่ก็ไม่ได้กินนะจ๊ะ บรรยากาศซีวิวบนเขาใหญ่นะครับ ปั่นเรื่อยๆ อากาศดี ฟินฟินฟิน โอ้ ปั่นเรื่อยๆเหนื่อยก็พัก ฟินมากฟินมาก มาครับมา หนองน้ำแล้ว อากาศดีเย็น ลืมปั่นที่กรุงเทพเลย นี่ก็อยู่เขาต่ออีก4 วัน พี่ๆคนไหนว่างตามมา เยอะ ลมแรง เยอะ โอ้ลมแรงลมแรง บนเขาครับ มาแล้วครับพี่หมู ครับเพชรครับ กำลังกางเต็นท์
ดูตอน ประมาณทุ่มหนึ่งครับ เม่นครับเม่น เม่นครับเม่นโอ้โหกลัวผมตั้งเลย
สวัสดีครับ วันนี้ สวัสดีครับวันนี้วันที่2 ธันวาคมนะครับอุณหภูมิวันนี้ เรามารีวิวชุดปั่น หน้าหนาวกัน ปั่นมาเมื่อเช้านี่รู้สึกจะ13นะครับนี่เพิ่งขึ้นมาหน่อยนึงตอนนี้ก็7 โมงแล้วเราปั่นมาตั้งแต่6 โมงเช้า รีวิวชุดปั่นกัน มีอะไรบ้าง ตัวที่หนึ่ง ตัวนี้เป็นกันลม
อ่า
ตัวที่สอง แขนยาว ตัวที่สาม เสื้อปั่น ตัวที่สี่เสื้อฮีทครับโอ้4 ตัว
อืม
เสื้อกันหนาวฮีท
แต่ถ้า10 องศานี่จะกี่ตัวครับพี่
โอ้น่าจะมีสัก 10 ตัว
ฮะ โอ้โห
ไม่ไหว หนาว รีวิวเสื้อปั่นหน้าหนาว ใส่เหมือนเดิม
บรรยากาศ
ครับ วันนี้เราจะปั่น ขึ้นเขานะครับขึ้นไปตรงโน้นนะ
โอ้
ตอนนี้อยู่ ด่านฝั่งปราจีนนะครับ ก็จะปั่นขึ้นเขาใหญ่ไปตรงโน้น มารีวิวดูครับว่าเราเตรียมอะไรบ้างก่อนปั่นนะครับนี่ก็ น้ำ2 กระบอกนะครับ น้ำ2 กระบอก แล้วก็อาวุธ ข้างหลังครับดูได้เลย
โอ้ทั้งหลังมีแล้วครับพี่โอ้โหทั้งหลังมี
ส่องดู อาวุธ
โอ้โหมีข้าวเหนียวครับพี่ มีข้าวเหนียวนะครับผม ไอ้ตรงกลางมีอะไรโอ้ยตรงกลางไม่มีอะไรเลยครับผมไม่ถ่ายโทรศัพท์นะครับโอ้ยมีกล้วยกับมีเค้กกล้วยหอมโอ้ยตระกูลกล้วยหอม
ข้าวเหนียวขาดไม่ได้
อ่า
เค้กกล้วยหอม
อ่า
นี่ครับคือเสบียง ที่เราจะขึ้นเขากันนะครับ
โอ้ขึ้นเขาอีกกี่โลครับพี่เนี่ย
ขึ้นเขาประมาณ35 โลครับ
โอ้โห35 โล
ถ้าไม่มีเสบียงก็กินข้าวลิงอย่างเดียวนะครับลิงเยอะข้างบน
<laughs>
น้ำอาหารหมดนี่จบข่าวนะครับได้กินข้าวลิง
เออ
โอเคครับไปกันเลย
ครับไปเลยครับผม
ดันเนินครับ โอ้ เหนื่อย เอาสู้ไม่สู้ข้างหลังแล้ว ยังไม่ครึ่งทางเลย สวัสดีครับ มาดูทัวริงโอ้โห ดูไฟซะก่อนเท่มากเลย มา โอ้โห เยี่ยมเยี่ยมนี่น้องเจ้าของเขาปั่นมาจากไหนนะน้อง
กรุงเทพครับ
นี่สุดยอดพี่หมูเอาบ้างมา เป็นไงเป็นไงเนี่ยเท่เท่ นะมีโต๊ะมีเต็นท์มีรองเท้าแตะ ครบชุดเลย ระวังระวัง ใครไม่เคยเห็นกวาง อันนี้คือกวางนะครับ เรียกว่ากวางตัวเมีย มาเยอะมากเลย ไป กวางไม่ใช่ควาย มาดูกวางไปแล้วกวางไปแล้ว
ดูนู้นพี่ไปดูตัวนู้นเดี๋ยวครับผม ตัวหน้าบ้านเราดีกว่าตัวลูกน้อย
ตัวเมียใช่ไหม
ตัวนี้จะเป็นตัวเมียนะครับพี่ถ้าเป็นตัวผู้จะมีเขามีนอนออยู่
แล้วตัวเมียเขาดูตรงไหนดูตรงตูดมันใช่
ไม่มันไม่ได้พี่เดี๋ยวมันเตะเอา ดูเขาครับพี่ดูที่เขาจะมีตุ่มๆอยู่ครับ
กวางครับกวาง มีเยอะหลายตัว
ในตัว
ชมบรรยากาศ ธรรมชาติ โอ้ยอากาศเย็น อุณหภูมิ 19 องศา ปั่นขึ้นเนินเรื่อยๆตามมาตามมา19 องศา ไม่มีแดดเลยครับ ปั่นอยู่ใต้ร่มไม้ เราก็ค่อยๆดันเนินไปเรื่อยๆ
สูตรใหม่ครับสูตรใหม่พี่แม็กสอนสูตรใหม่ครับผม
สวัสดีครับ ตอนนี้มาถึง น้ำตก เหวนรกแล้ว ถึงน้ำตกเหวนรกแล้วนะครับ มามองคนมาแล้ว แล้วก็ต่ำๆมาต่ำๆมาเรื่อยให้มันเห็นเรื่อยๆข้างบน เติมพลังครับ ก่อนจะไป ขึ้นเขาเขียว เดี๋ยววันนี้จะไปกิน ผัดกะเพราข้างบน ไปไม่ถึงไม่ได้กิน ครับตอนนี้เราก็จะไป แก้ตัวกินข้าวข้างบนนู้นนะครับข้างบนนู้น
อย่างคราวที่แล้วนะครับผมเข็นขึ้นตลอดทางนะครับเดี๋ยวลง
ข้างบนนู้น เอาละครับ ได้เวลา พิชิตเขาเขียว เราจะไปกินผัดกะเพรา ข้างบน โน้นนะครับได้เวลาพิชิตเขาเขียวอีกรอบ ถ้าไปไม่ถึงไม่ได้กินข้าวนะครับรอบนี้ เดี๋ยวลมอย่างแรง แล้วนะครับขึ้นไปตรงโน้นตรงโน้น พิชิตยอดครับไปครับลุยลุยลุย รอบที่แล้วเนินนี้เปล่าครับเนี่ย
ไม่ใช่เนินนี้ครับผม
เนินหน้าใช่ไหม
เนินหน้าครับเนินหน้านี่ชันขึ้นเนี่ยเดินขึ้นเลย
อ๋อ
เนินนี้
เนินนี้เด็กๆ
เฟือง28ยังไปไหว แต่พอเนินหน้าเฟือง28จบกัน เยอะอยู่นะ
อ๋อรอบที่แล้วเนินนี้ใช่ไหม
ชอบแล้วเนินนี่ครับผมขึ้นไม่ถึงครับ
จูงตั้งแต่ตรงนี้เลยนะ
จูงจากตรงนี้เลยเป็นช่วงๆเลยครับผม
หน้าศาลเจ้ารอบที่แล้วครับจูงตั้งแต่โค้งหน้าศาลเจ้าโค้งแรก
โค้งแรก
ยันยอดเขารอบนี้ยิ้มเลย ยกนิ้วหน่อยยกนิ้วหน่อย
รอบนี้จะไปมาดูกันว่าจะถึงยอดไหมครับ
ไม่ธรรมดา เนินแรกเป็นไงสบายสบาย
เนินแรกก็ พอได้ครับเนินแรกก็ยังไม่เหนื่อยมากนะครับผม ยังไปได้ครับสำห
ตรงนี้พักเหนื่อย
รับเกียร์34นะครับ
มาที่ไร เหนื่อยทุกที เขาเขียว ใกล้แล้วครับครึ่งทางแล้วไปต่อสู้ๆขึ้นทีไร เหนื่อยทุกที ถึงแล้ว มาทีไร เหนื่อยทุกที ถึงแล้ว เขาเขียว มารอบไหน เหนื่อยรอบนั้น มาทีไรเหนื่อยทุกที ข้าวกินไหมครับ ผัดกะเพรา ร้านคนขาย อ๋อ มาทีไรเหนื่อยทุกทีอันนี้กะเพราอะไร
หมูครับ
อันนี้
ไก่ครับ
อ๋อเอาหมูไข่ดาวไข่ดาวสองฟอง เหรอ ไข่เจียวห้อยขา ซีวิว เอ้ยไม่ใช่ไข่เจียวกะเพราไข่ดาว2 ลูกเลย มา หายเหนื่อยแล้ว ค่อยๆค่อยๆรอบหน้าก็ไม่ต้องพักแล้ว ขึ้นฟีดแล้ว กินข้าวรอหมด2 จานแล้ว
มาจอดตรงเนินตรงนี้นะ จอดเนินนี่เลย เนินอื่นพอไหวเจอเนินนี้ ตายกลางเนิน
<laughs>
<laughs> ต้องจูงให้พ้นเนินมาแล้วก็ปั่นขึ้นเลยได้เลย
ผมรู้สึกยังไงบ้างครับได้กินข้าวกะเพราสมใจแล้ววันนี้
กะเพรา ผัดกะเพราไข่ดาวครับผม วันนี้ มาพัก3 รอบครับพี่ มาพักก็3 รอบ ก็มาได้ครับ
ในสบายเด็กๆ
มาได้อยู่ครับ ก็ถ้าคราวหน้านี้ต้องฝึกความแข็งแรงของกล้ามเนื้อขาครับ
<laughs> ใน
กล้ามเนื้อขานี่แบบโอ้โหรับรองตามพี่แม็กทันเลยครับผม
กะเพราอร่อยไหมอร่อยไหมอร่อยไหม
ครับผม โอ้กะเพราอร่อยครับผมหายเหนื่อยเลยครับผมครับ
ใน มาคราวที่แล้วกะเพราหมดได้กินมาม่า
มาม่า
สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ด่าน เขาใหญ่ฝั่งปากช่องนะครับ กำลังจะ ปั่นขึ้นไป ตอนนี้ก็ปั่นลงมาด่านชันดา เขาใหญ่ โอเค ครับ ตอนนี้ก็อยู่ฝั่งปากช่องนะครับ มาซื้อพุทราให้แม่บ้าน เนี่ยครับ จะโดนปล้นกลางทางไหม ถ้าลิงมาปล้นนี่ก็ไม่ได้กินนะจ๊ะ กำลังไปจ้า ซื้อพุทราให้แม่บ้านนะครับ พุทรา เจอด่านแล้ว โอ้ เนี่ยนะลูก อย่าขยับอย่าขยับ เจอด่านแล้ว อย่าขยับอย่าขยับพุทราของเรา นิ่งไว้ลูกนิ่งไว้นิ่งไว้ โอ้ขึ้นเนินนี่ ดีเนินไม่ชันพุทรานมสด เมื่อกี้ลิงวิ่งมา4 ตัว เกือบไม่รอด เอามาขึ้นมาเลย เพื่อพุทรานมสด ลิงวิ่งมา4 ตัวเกือบไม่รอดมันจะแย่ง ปล้นกลางทาง ใส่เกียร์หมา ไปสุดทาง โอ้อีกยาวอยู่ ขึ้นไปตรงโน้นนะครับ พักก่อนไหม มาแล้วครับ เพราะพุทรานมสดถุงเดียว มาแล้วครับ
ไล่อยู่
แล้ว มาแล้วจ้าฟักทองนมสดก็ไม่ใช่ พุทรานมสดมาใกล้ๆมาใกล้ๆมาดูมาดูเป็นไง เจอด่านลิงมา10 กว่าด่าน มัน เข้ามาแย่งอ่ะโอ้โหนะ เนี่ย ถือน้ำเงี้ย
ไม่รอดนะ
ถือน้ำฉีดใส่เงี้ยปูดอย่างเงี้ยมันถึงวิ่งหนีโอ้ยตายตายแล้วมีอยู่เนินหนึ่งนะมันอยู่ตรงไหนนะ มันอยู่ตรงเกาะกลางถนน
เนินโหด
เนินประมาณ 17 หรือ 18% มือ
เนินโหดตัวใหญ่
ขาก็กดไปมือนึงก็เปิดไปจับแฮนด์มือเดียวอ่ะโอ้โหเนิน 8% อ่ะ ฉีดน้ำใส่ลิง <laughs> ก็แย่งฟักทอง มาแล้วครับ ลูกนี้จะเป็นพุทรา ที่อร่อยที่สุดในโลกกว่าจะได้กินฝ่าดงลิงมา ตั้งด่านเกือบ 14-15 ด่าน วิ่งไล่ทุกด่านปั่นหนีทุกด่าน ลองสิ หวานน้องพงษ์ลอง ป่าดงลิง โอ้โหวันนี้สมาชิกเยอะเลยครับเต็ม สมาชิกเต็มเลยครับวันนี้ โอ้เพียบเพียบเพียบ สมาชิกเพียบ พี่แก๊งเสือภูเขาขึ้นก่อนละ สมาชิกเยอะ